ส่วนเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลที่มันเกิดขึ้นปรากฏว่าต่างชาติค่ะ ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเหมือนกัน มีแถลงการเกิดขึ้นจากทางสหรัฐ หรือแม้กระทั่งจากทาง Amnesty International นะคะ
อืม
เรื่องรายละเอียดทั้งหมดนี้ที่สุดแล้วก็ต้องมีการแถลงข่าวออกมาจากทางกระทรวงการต่างประเทศนะคะว่าไทยเราเองไม่มีใครละค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายไหนก็ตาม ที่จะสามารถไปแทรกแซงการทำหน้าที่ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้นะคะ
โอ้ยความจริงอย่าว่าแต่การมาแทรกแซงกันมากของศาล รัฐธรรมนูญเลยครับเพราะจริงๆเนี่ยกิจการบางอย่างในประเทศ ก็ถูกมองว่าควรหรือไม่ นะฮะ ถ้าจับตามองและมีความเป็นห่วง มีความห่วงใยเนี่ยไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่แต่นี่ที่เห็นบอกว่าถึงขั้นบอกว่าควรจะยกเลิกควรจะถอดถอนอะไรอย่างนี้เลยหรือเปล่า
ใช่ แล้วมีคนพูดกันถึงว่าสถานการณ์ที่ต่างประเทศเขาแสดงความกังวลมาแบบนี้ มันจะทำให้เราเองกระทบกับเรื่องของประชาธิปไตย กระทบกับเรื่องเสรีภาพทางการเมืองหรือไม่อย่างไรนะคะ วันนี้คุณนิกรเดชพลางกูล อธิบดีกรมสารนิเทศ และโฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็เลยต้องมาออกแถลงการณ์ละค่ะ
ครับ
ในนามของกระทรวงการต่างประเทศ ระบุเลยนะคะว่ากรณีการวินิจฉัยพรรคก้าวว่าให้ยุบพรรคก้าวไกล อันนี้เป็นเอกสิทธิ์และเป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ ไม่สามารถแทรกแซงได้เลย และคำตัดสินนั้นก็มีผลผูกพันทางกฎหมายด้วย พร้อมกับย้ำด้วยนะคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยตุลาการนิติบัญญัติฝ่ายบริหารแยกกันอย่างชัดเจน
ครับ อืม
ดังนั้นการทำงานทุกอย่างไทยเดินหน้าเคารพซึ่งกันและกันอยู่แล้ว
ครับ
ฟังเสียงของท่านนิกรเดชกันค่ะ
คำวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกลเป็นเอกสิทธิ์และอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งอยู่ภายใต้บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญตามหลักการของการแบ่งแยกเขตอำนาจของรัฐธรรมนูญ การตัดสินวินิจฉัยของศาลเป็นสิ่งที่ไม่สามารถแทรกแซงได้ โดยอำนาจอื่นหรือโดยรัฐบาล โดยคำตัดสินดังกล่าว มีผลผูกพันตามกฎหมาย และต้องได้รับความเคารพโดยปวงชนชาวไทย ประเทศไทยจะยังดำเนินแนวทางตามค่านิยมประชาธิปไตย และในฐานะรัฐภาคีของกติการะหว่างประเทศ ว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง และย้ำความมุ่งมั่นต่อพันธกรณี และเสรีภาพในการแสดงออก เสรีภาพในการสมาคม เสรีภาพในการชุมนุมอย่างสันติ และเสรีภาพในการก่อตั้งพรรคการเมือง
นี่น่าจะบอกได้ว่าเป็นการตอบโต้อย่างเป็นทางการของรัฐบาลไทย
ใช่ค่ะหลังจากที่มีแถลงการออกมาจากต่างประเทศนะคะ
ครับ
แต่สำหรับพรรคก้าวไกลเองจริงๆ ผลพวงที่มันเกิดขึ้นจากกรณีการยุบพรรคและมันจะเป็นเหมือนคลื่นตีกลับไปอีกจนเหมือนเป็นดาบสองที่รอเชือดอยู่ น่าจะเป็นคดีเรื่องของการตรวจสอบจริยธรรมอย่างร้ายแรง ว่าทำผิดหรือไม่อย่างไร เพราะว่ามันมี 44 สส ของอดีตพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาไปร่วมกันลงชื่อขอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ตอนนี้เรื่องคาอยู่ที่ปปช.ค่ะ
ครับ ปปช.โดยคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลซึ่งเป็นเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.นะครับ ขณะนี้ปปช.เองได้ส่งเรื่องให้กรรมการ แล้วก็กรรมการเนี่ยก็มีมติสั่งไต่สวนไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ขั้นตอนอยู่ในช่วงของการรวบรวมพยานหลักฐาน ก่อนที่จะเชิญผู้ถูกกล่าวหามาชี้แจง ซึ่งคาดว่าน่าจะใช้เวลาในการพิจารณาคดีเนี่ยไม่นานครับ เพราะ คุณนิวัฒน์ชัยก็บอกว่าจริงๆแล้วข้อเท็จจริงมันปรากฏแล้ว แต่ต้องรอคณะกรรมการไต่สวนพิจารณาก่อน เรื่องทั้งหมดจำเป็นต้องไต่สวนเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม นะฮะ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้เนี่ยจะไปจบสิ้นที่กระบวนการของศาลฎีกา ซึ่งจะต้องขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริง และก็พยานหลักฐาน ถ้าหากว่าจะใช้เพียงคำวินิจฉัยล้วนๆเนี่ยก็อาจจะดูไม่เป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหามากนักนะครับ
วันนี้คนที่ยืนข้างๆคุณนิวัฒน์ชัยก็คือคุณเอกวิทย์ วัชวันคุนะคะกรรมการปปช.ท่านบอกเลยว่าท่านจะไต่สวนให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายจริงๆไม่มีนะว่าจะตรวจสอบอะไรและเป็นคุณเป็นโทษกับใครจะเปิดโอกาสให้ผู้ถูกกล่าวหาได้ต่อสู้คดีอย่างเต็มที่นักข่าวก็เลยถามว่าถ้าอย่างนั้นแล้วคิดว่าจะเสร็จทันไหมภายในเดือนสิงหาคมนี้ท่านบอกท่านไม่ขอยืนยันนะคะว่าคดีนี้จะเสร็จทันหรือไม่แต่ทุกอย่างจะไม่ล่าช้าแต่ก็จะไม่ละเลยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญด้วยมีเสียงของท่านกรรมการปปช.ค่ะฟังกันค่ะ
แต่ยืนยันกับทุกท่านได้ว่า เราทำงานโดยไม่มีอคติ ทำงานอยู่บนข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายและที่สำคัญคือต้องให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย นะครับจะเอาให้รวดเร็วได้ดั่งใจเนี่ยไม่ได้นะครับ การล่าช้าเป็นการปฏิเสธความยุติธรรม แต่ถ้ารวบรัดเกินไปความเป็นธรรมก็อาจจะไม่เกิด นะครับซึ่ง ทุกท่านที่ไต่สวนไม่มีอคติครับว่าตามข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานครับและเปิดโอกาสให้ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย ได้มีการต่อสู้หรือชี้แจงได้อย่างเต็มที่ครับ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจดานะครับผมก็เชื่อว่าทางก้าวไกลเขาก็คงจะพูดอย่างนี้ว่าชีวิตต้องเดินต่อไป
ก็เหมือนกับคอนเซปต์ของเขานี่ไงคะยักไหล่แล้วไปต่อ
ยักไหลแล้วยังไง ยักไหลแล้วไปต่อ
ใช่ค่ะ
Don't care
Don't care ยักไหล่แล้วไปต่อเดี๋ยววันพรุ่งนี้ชัดเจน
พรุ่งนี้143คน ที่เคยเป็นสมาชิกของพรรคก้าวไกล จะว่าไปก็คืออดีต ทั้งสมาชิกสส ของพรรคก้าวไกลเนี่ย เขาจะไปปรากฏตัวที่พรรคใหม่ พรรคใหม่ที่ว่านี้ จะชื่อ พรรคใหม่ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ไม่รู้แหละแต่ว่าล่าสุดคุณอมรัตน์เนี่ยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะ
อ้าวเหรอครับ
บอกว่าพรรคใหม่นี้จะไม่มีชื่อของพรรคเดิมปรากฏอยู่ในชื่อพรรคใหม่
คือจะไม่มีคำว่าอนาคตใหม่จะไม่มี
9 ไม่มีคำว่าไกล
ก้าวไกลจะไม่มีอนาคตไกล
ไม่มีแต่ว่าจะเป็นชื่อที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
อ้าว
วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาจะประชุมพรรคกันค่ะที่อาคารไทยซัมมิตทาวเวอร์ถนนเพชรบุรีซึ่งก็เป็นที่ทำการพรรคอนาคตใหม่เดิมเนี่ยแหละค่ะจะมีการกำหนดทิศทางการทำงานของพรรคแล้วเดี๋ยวจะเปิดตัวกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่อย่างเป็นทางการกันในช่วงเที่ยง จากนั้นช่วงบ่ายๆค่ะก็จะเปิดรับสมัครสมาชิกผ่านทางออนไลน์แต่จะไปเปิดรับสมาชิกแบบเป็นทางการแบบตั้งโต๊ะกันเลยนะคะ
ครับ
สุดสัปดาห์นี้วันเสาร์ที่
หมายถึงว่าเปิดรับสมาชิกใช่ไหมครับ
10 สิงหาคม สำหรับพรรคใหม่นี้นะคะ
แต่มีน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งคุณชฎา ที่พูดมาเนี่ยเขาบอกว่า อันนี้เป็นข่าวเขาเล่าอ้างนะ
ค่ะ
ดูเหมือนว่าตอนที่จะพูดถึงกรรมการบริหารพรรคหรือสรรหาหรืออะไรก็ตามเนี่ยเหมือนจะมีหยาดขยาดขยาดกันอยู่บ้างนะ กลัว บางคนกลัวถ้าหากว่าจะต้องถูกยุบพรรคอีกหรือเปล่าอันนี้รายงานข่าวแจ้งว่า
บางคนก็เป็นกังวลนะคะบอกว่าเดี๋ยวถ้าเอาสสไปเป็นกรรมการบริหารพรรคเดี๋ยวปัญหาพอยุบพรรคปุ๊บเนี่ยก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองกันอีกในส่วนของสส
ครับ แต่เอาเข้าจริงก็คงไม่มีใครกลัวแล้วมั้ง
เรื่องนี้ เรื่องนี้มีคำยืนยันมาจากคุณจิรัฏฐ์ทองสุวรรณสสฉะเชิงเทราคุณจิรัฏฐ์เนี่ยยืนยันเลยนะว่ากรรมการบริหารพรรคที่จะเปิดตัวเนี่ย
เหรอครับ ครับ
จะเป็นสส
อ๋อคือไม่ต้องเอาคนนอก
เพราะว่าถ้าไม่ใช่สสเนี่ยเดี๋ยวไม่มีอำนาจในการบริหารคงจะไม่เอานอมินีมาเพราะว่าหากมันจะโดนยุบอีกในอนาคตคุณจิรัฏฐ์บอกว่าเราก็จะมีพรรคที่4พรรคที่5ต่อไปอย่างแน่นอน นอกจากนี้คุณจิรัฏฐ์ค่ะยังพูดถึงเรื่องของงูเห่าด้วยเพราะว่าเขาเองเนี่ยแหละเป็นคนที่ออกมาเปิดเผยหลักฐานตอนแรกบอกว่ามีคนมาทาบทามเขาให้ไปเป็นงูเห่า
โดนเหรอ ที่บอกว่า แหม ที่บอกว่ามีเป็นตัวแทนของรัฐมนตรี
ค่ะ
มาติดต่อว่าเข้าไปอยู่พรรคผมไหมเท่าไหร่นะ20-30 ล้าน
20-30 ล้าน
เอาไหม
คุณจิรัฏฐ์บอกว่าตั้งแต่วันนั้นน่ะที่บอกจนถึงตอนนี้ไม่มีความคืบหน้าแล้วนะเพราะว่าเหมือนกับเงียบหายไปเลย
คือไม่ได้มีการสานต่อ
ค่ะแต่ว่ามีสส 2-3 คนเนี่ยมีการติดต่อกันคาดว่าสูงสุดน่าจะอยู่ที่30 ล้าน
ฮะตัวเลขเนี่ยนะ
ตัวเลขค่ะ
โอ้โห
คุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลเองเนี่ยก็ออกมาพูดเหมือนกันบอกว่าตอนนี้เช็คชื่อ แล้วก็มีการเช็คหัวใจกัน ว่าหัวใจยังอยู่ด้วยกันไหม อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้ที่จะมาตกลงลงเรือลำเดียวกันเนี่ยได้มีคำสัญญากันไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุใดๆเกิดขึ้นก็แล้วแต่
ครับ
พวกเขาจะร้อยลักดวงใจไปพร้อมเพรียงกันมันเปรียบเสมือนกับว่าเส้นทางหนีไฟมันเกิดขึ้นตรงไหน ถ้ากดปุ่มเรียกฉุกเฉินเมื่อไหร่ทุกคนก็จะเดินออกไปพร้อมๆกัน
ฮะ ตอนนั้นคุยกันไว้ว่าอย่างนั้น ทีนี้ไปฟังเสียงดูนะครับว่าคุณวิโรจน์พูดว่ายังไงบ้าง
ก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าเพื่อนๆของพวกเราที่เข้ามาในรอบนี้เนี่ย ผมคิดว่าจำนวนมากเลยครับไม่ได้อยู่ดีก็สมัครมาแล้วก็มาเป็นผู้สมัครของเราแต่ผ่านการทำงานร่วมกันกับพรรคมาเป็นระยะเวลายาวนานทำให้เราไว้เนื้อเชื่อใจนะครับรู้ใจกันมากขึ้นดังนั้นผมก็เลยมั่นใจว่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรในรอบนี้อย่างที่ทุกคนกังวลกัน ไม่ต้องฝากกันมั้งผมว่าเขาคงเลิกกันไปแล้วแหละนะฮะเขาก็คงโยนหินถามทางมั้งหมาหยอกไก่ไป สำหรับผมผมว่าไม่จริงหรอกนะฮะผมว่า ก็ไม่รู้เขาจะซื้อไปทำไมอ่ะผมว่าเขาก็คง ทาบทามกันแหละนะครับตามภาษา เขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่มันเคยทำอ่ะมันก็ลองถามดูลองไถ่ดูนะครับได้ก็ดีฟรีก็เบิ้ลอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าพอไม่ได้รับคำตอบไม่ได้รับการตอบรับจากเสียงที่ท่านเรียกนะเขาก็เงียบไปนะครับ
ได้ยินไหมได้ก็ดีฟรีก็เบิ้ล
ได้ก็ดี นั่นไงคุณวิโรจน์
<laughs> ทีนี้พอพูดถึงตัวเลขค่ะ20
เล่นซะแล้ว
ล้าน 30 ล้าน คนก็ไปถามคุณอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเพราะว่าปัญหามันเกิดขึ้นตอนครั้งที่แล้วที่ยุบพรรคอนาคตใหม่เรียกคนไหลไปงูเห่าไหลไปตรงนั้นน่ะ
ครับ
คุณอนุทินบอกครั้งนี้ไม่มีหรอกและที่บอกว่า 20-30 ล้านน่ะคุณอนุทินตกใจนะ
ไปถามถูกคนซะด้วยดิ
บอกพูดไปเรื่อย
งูเห่า20-30 ล้านมันมีเหรอพูดไปเรื่อย งูเห่าหนังเลี่ยมทองหรือเปล่า
นั่นไง คุณอนุทินก็เลยบอกว่าเรื่องนี้คงไม่มีหรอกนะคะอย่างไรก็ตามความเคลื่อนไหวอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลเนี่ยนักข่าวก็ยังคงจะต้องไปถามท่านนายกรัฐมนตรีนะ
ครับ
เมื่อวานก็ถามวันนี้ก็ถามอีกวันนี้ไปถามท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินว่าท่านว่ายังไงเกี่ยวกับกรณีพรรคก้าวไกล ท่านนายกท่านบอกว่า จริงๆท่านเชื่อว่าความเคลื่อนไหวต่างๆที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนะตอนนี้พรรคก้าวไกลเองไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดความวุ่นวายหรือมีความพยายามที่จะปลุกระดมแต่ว่ามันเป็นการแค่แสดงจุดยืนเป็นการประกาศว่าพวกเขาต้องการจะเดินหน้าทำงานการเมืองต่อไปเท่านั้นเองค่ะ
ต้องฟังเสียงครับ
ในเสียงท่านนายกฟังกันค่ะ
ปลุกระดมเนี่ยไม่ผมคิดคงไม่ใช่ความตั้งใจของทางพรรคก้าวไกลที่ให้ความ วุ่นวายหรือว่าปลุกระดมอะไรอย่างนี้ดีกว่าผมว่าเป็นการ แสดงจุดยืนนะครับแล้วก็เป็นการผมเข้าใจว่าเป็นการประกาศว่าเขาก็เดินหน้าต่อทำการเมืองต่อไปนะครับก็ ขอให้กำลังใจในการที่จะต้องทำอะไรต่อไปนะครับเป็นเรื่องของทางการเมืองไปนะครับแล้วก็ผมมันก็ได้มีการพูดคุยกับทางความมั่นคงแล้วก็ไม่ได้มี ข่าวอะไรมาซึ่งเราควรจะต้องระมัดระวังในการปลุกระดมใช้คำนี้เดี๋ยวไม่มีหรอกครับ ผมก็มั่นใจว่าทางพรรคก้าวไกลก็เคารพการตัดสินใจของศาลแล้วก็มีแนวทางในการเดินต่ออย่างถูกต้อง ตามวิถีการเมืองที่ต้องเดินต่อไปนะครับ
สถานการณ์ทางการเมืองมาแบบนี้
ค่ะ
จะไปแบบนี้หลายคนก็วิเคราะห์ทั้งจับตาด้วยก้าวไกลก็ไปแล้ว ยังไม่นับความรวมถึงคุณเศรษฐาอีกวันที่เท่าไหร่นะ
14 สิงหาคม
14ต้องจับตากันอีก
ค่ะ
ภาพรวมทางเศรษฐกิจความเชื่อมั่นตอนนี้เป็นยังไงบ้างคุณชฎา
อ้าวแน่นอนบางคนก็เป็นห่วงไงคะว่าพอเกิดดิฉันเป็นนักธุรกิจแล้วคะโอ้โหขนาดนั้นเลย
ในฐานะ นักธุรกิจใหญ่ คุณพูดเรื่องหุ้นน่ะ
พูดเรื่องหุ้นตลอด
ผมยังพูดเรื่องหวยอยู่เลย
ก็หุ้นมันร่วงไงคะ
เหรอฮะ
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นถ้าพูดถึงเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยอย่างคุณสนั่นอังอุบลกุลซึ่งเป็นประธานสภาหอการค้าเนี่ยท่านก็บอกเลยนะคะบอกว่าถ้าพูดถึงนอกสภาอาจจะมีความเคลื่อนไหวบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ท่านไม่เชื่อว่ามันจะมีการชุมนุมกันแบบใหญ่ๆแต่ถ้าในสภาพิจารณากฎหมายเรื่องของงบประมาณก็เดินหน้าตามปกติอยู่แล้วดังนั้นไม่ต้องกังวลท่านเชื่อว่าไม่น่าจะกระทบกับเรื่องของเศรษฐกิจของไทยค่ะ
ครับ ครับ แล้วในของเรื่องของเส้นทางทางการเมืองจะนอกสภาในสภาก็น่าจะยังปกติในระหว่างนี้
ค่ะ
ครับ